ยินดีต้อนรับสู่ขุนสถานน่าน เราจะขึ้นไปดูข้างบนก่อน ตรงนี้เขามีของขายอยู่นี่ เขามีของขาย โอ้ ตรงนี้เขาจะมีเขียนบอกว่าม่าน ตาหรือ ม่านตาหรือไม่มีรอเรือมีแต่รอลิง แต่ว่าสุดยอดสุดยอดกว่าข้างบนอีกนะครับ สุดยอดครับผม ครับ สุดยอดกว่าครับตรงนี้โอ้ย เก๊ขึ้นไปยังเฉยๆอยู่เลย โอ้โห ยังสุดยอดกว่าครับ สวยมากตรงนี้สวยกว่า สวยกว่าอีกครับตรงนี้ บ้านตาหลือ โอ้บรรยากาศเหลือร้ายเหลือร้าย เหลือร้ายครับบรรยากาศตรงนี้เหลือร้ายจริงๆนู่นเมื่อกี้เราขึ้นไปข้างบนนู่น ตรงนู้นไกลๆนู่น แต่ลงมาข้างล่างโอเคกว่า เราจะมาจบกันที่บ้านตาหลือ เราจะมาปิดกันที่บ้านตาหลือ โอเคนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่